สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวแล้วนะคะ ดิฉันนางสาววาสิตา ลาภพิรัน รหัสนักศึกษา 652-444-1035 ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาว Chirawan Kaewain รหัสนักศึกษา 652-444-1026 ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกล่าวถึงคำว่าช้าง ช้างเป็นสัตว์ที่ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยมาเป็นเวลานาน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
สยามประเทศเคยใช้ธงชาติเป็นรูปช้างเผือก ชาวไทยเชื่อกันว่าช้างเผือกเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ ช้างเผือกจึงได้รับการยกย่องเสมือนเจ้านายชั้นเจ้าฟ้า ช้างเป็นผู้ปกป้อง ช้างป่าจัดเป็นสัตว์ป่าชนิดแรกของประเทศไทยที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์
ปัญหาช้างป่า เจ้าหน้าที่อุทยานน้ำตกเขาสอยดาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว พร้อมด้วยผู้นำชุมชน มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่เร่งผลักดันช้างป่าที่มาเข้าใกล้ชิดบ้านเรือนประชาชนมากเกินไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะช้างออกหากินในเวลากลางคืน กินพืชไร่ สวน ของเกษตรกร สร้างความเสียหายต่อพืชเกษตรกรในพื้นที่รอบอุทยาน และสร้างความเสียหายให้กับประชาชนในละแวกนั้นๆ มารื้อข้าวของเครื่องใช้และทำลายบ้านเรือนเสียหาย
วิธีการเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้ช้างป่าเข้ามาสร้างความเสียหายต่อพืชเกษตรกร 1. น้ำส้มสายชู แขวนไว้ที่รั้ว 2. พริกสดตากและทาติดกับผ้าแล้วแขวนไว้ที่รั้ว 3. รั้วไฟฟ้าที่ใช้กับปศุสัตว์ 4. สัญญาณเตือนและชุดเฝ้าระวัง เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าหน้าที่อุทยานน้ำตกเขาสอยดาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวกันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Chirawan Kaewain นะคะ รหัสนักศึกษา 652-444-1026 ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ วันนี้หนูขอทราบชื่อคุณพี่ด้วยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่สุดารัตน์โอภาชาตินะคะนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการค่ะทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาสอยดาวแล้วก็เป็นผู้ช่วยหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวด้วยอีกหน้าที่หนึ่งค่ะ
วันนี้หนูก็จะขอสัมภาษณ์เรื่องช้างป่าค่ะ หนูอยากจะสัมภาษณ์ว่าช้างที่ลงมามีวิธีการจัดการอย่างไรให้ช้างกลับไปในป่าเหมือนเดิมคะ
สำหรับในส่วนของเราเนาะส่วนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวเนี่ยเราก็เป็นเหมือนหน่วยงานหลักอยู่แล้วของกรมอุทยานแห่งชาติที่มีหน้าที่ปกป้องแล้วก็ดูแลในส่วนของผืนป่า ซึ่งปัญหาช้างในพื้นที่ของสอยดาวเนี่ยถ้าน้องสอบถามถึงวิธีการที่จะผลักดันเขาเข้าป่าเนาะก็เราในส่วนของเราเอง เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอย standby คอยรับเรื่องว่ามีช้างออกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีชุดตรงเนี้ยที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์เนี่ยคือคอย standby อยู่เผื่อมีชาวบ้านหรือมีอะไรแจ้งมาเนี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะเข้าไปผลักดันเพื่อให้เขากลับคืนสู่ป่าได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของเราเรียกว่าทีมอาสาสมัครพิทักษ์ช้างป่าของอำเภอเขาสอยดาวเนี่ยมันจะมีในทุกหมู่บ้านตรงนี้ค่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นทางทีมงานของชาวบ้านที่เขาจะคอยระแวดระวังในหมู่บ้านของตัวเอง ซึ่ง ตรงนี้ค่ะก็คือทางชาวบ้านเขาจะได้รับข้อมูลของเนาะตรงนี้ก็เหมือนเป็นเกราะกำบังชั้นแรกเลยที่จะเป็นตัวผลักดันช้างให้กลับเข้าป่าตรงนี้ค่ะหลักๆก็จะมี ทีมเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมอาสาสมัครที่อยู่รอบป่าที่คอยดูแลเพื่อที่จะ ดูแลความเสียหายพร้อมทั้งผลักดันให้ช้างเนี่ยเขากลับเข้าป่าได้
ค่ะ ส่วนคำถามที่สองค่ะ ช้างที่ลงมามีอันตรายจริงหรือเปล่าคะ
ถ้าถามว่าช้างที่ลงมามีอันตรายจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องดูก่อนว่า เขาลงมาแล้วเขาเจออะไรถ้าถามว่ามีอันตรายจริงไหมถ้าเราในส่วนของ เป็นตัวคนเนี่ยแหละค่ะอาจจะเดินไปเจอเราอาจจะทำสวนกรีดยางเนาะซึ่งโดยปกติมันก็ของเราจะเป็นพืชเกษตรกรรมที่เราเจออันตรายหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจะไปทำเกษตรทำสวนทำอะไรนี้อยู่ซึ่งถ้าเราเจอตรงเนี้ยมันมีอันตรายแน่นอนแต่ว่าถ้าเขาอาจจะลงมาหากินอาจจะ ในส่วนของหากินด้านล่างอะเนาะคือต้องเข้าใจว่าผลไม้หรืออะไรเงี้ยมันก็หากินง่ายด้านล่างเนาะอาจจะลงมาหากินตรงนั้นถ้าไม่ได้เจอคน มันก็จะไม่เป็นอันตรายสำหรับชีวิตเราแต่ว่าถ้าเจอขึ้นมาตกใจหรือเขาอาจจะ มีพฤติกรรมที่อาจจะเหมือน เขาเรียกว่าอย่างไรพฤติกรรมที่เขาไม่ได้อารมณ์ดีอะถ้าเกิดสมมติว่าอยู่เขาจะรู้เนาะว่าเขาจะอารมณ์ดีหรือไม่อารมณ์ดีเนี่ยค่ะตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีอันตรายกับชีวิตของเราได้มันต้องแยกประเด็นก่อนว่าเขาเจออะไรหรือเปล่าถ้าเจอคนตกใจไม่หนีตรงนั้นเป็นอันตรายแน่นอนแต่เขาเดินลงมา แค่หากินอาจจะมีความเสียหายในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรแต่ว่าในเรื่องของการอันตรายถึงชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ
หลักๆก็จะประมาณนี้ ค่ะ
ขอบคุณที่ให้การสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับชาวบ้านกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววสิตา ลาภหิรัญนะคะ รหัสนักศึกษา 652-444-1035 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ขอทราบชื่อคุณลุงได้ไหมคะ
ก็ลุงวิสิต ณ รังสีครับ
นี่จะขอถามคำถามหน่อยนะคะ คำถามคือช้างที่ลงมามีผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยและสวนผลไม้อย่างไรบ้างคะ
ก็มี ผลกระทบก็เรื่องทำลายต้นไม้แหละชอบมาล้ม ล้มแล้วก็ไม่กินอย่างพวกลองกองทุเรียนใช่ไหม ลองกองทุเรียนบางวันเขาก็แค่มากินผลแต่ไม่ทำลายไอ้ต้นที่ยืนต้น แต่ ถ้าเดินบนถนนเขาไม่มีอุปสรรคต่อไอ้ร้านค้าที่ขายของเขาไม่ได้ทำลาย แต่ในสวนนี่ เขาส่วนมากถ้ามีของกินเขาจะกินแล้วก็บางวันเขาก็ทำลายแต่เราไม่รู้ว่ามันเชือกไหนเชือกไหนตัวไหนตัวไหนใช่ไหมเป็นช้างป่าใช่ไหมเชือกเป็นตัว
คำถามต่อไปนะคะ คือพฤติกรรมของช้างป่าที่ลงมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
พฤติกรรมเขาก็ไม่ได้เกเรอะไรนะ เขาก็เดินของเขาไปเรื่อยเปื่อยไปก็ไม่ได้เกเรอะไรก็จะมีบ้างในตอนที่แบบ อยากจะกินผลไม้หรือไงไม่รู้นะบางทีเขากิน บางทีเขาก็หักมาแล้วก็ไม่กินมาฟาดฟาดเลยอย่าง มาเล่นเงี้ยอย่างลองกอง บางที ก็หักเล่น10 กว่าต้น <laughs> สวนทางนู้นโดนมาแล้ว10 กว่าต้นที่ลุงไปเห็นนั่นนะ
คำถามสุดท้ายนะคะ เวลาช้างลงมาก่อความเสียหายมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือรับผิดชอบไหมคะ
ก็มีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวกับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่5ผู้ใหญ่สุกี้นะเขาก็ ชาวสวนเขาก็จะโทรไปบอกแล้วก็ หน่วยงานที่รับผิดชอบเขาก็จะออกมาไล่ ด้วยการไม่ได้จุด พลุจุดไรด้วยการฉายไฟพวกนี้เขากลัวไฟพอเขาเห็นไฟแล้วเขาก็จะเดินไปเงี้ยรถก็คอยวิ่งตามไปห่างๆอย่างเงี้ย
งั้นขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ